วันนี้เราอยู่กับ Minecraft นะครับ ที่ผมเลือดลดนะครับ เพราะว่าผมโดน creeper ระเบิดไปเมื่อกี้นะครับ หลอดอาหารก็จะตายหาแล้ว กินนี่ก่อน โอ้ เสียงมันดังไหมเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนนะ เสียงแม่งจะดังไปไหนวะ มาแล้ว เราก็จะกบหลุมก่อน กบหลุม กบหลุม หลุมขี้แมวเว้ย แล้วเราก็จะทำให้เขาแบบ จีเนียสสุดๆ ใส่ชุดก่อน นี่สกินผมเป็นหมีแบแบจากประเทศรัสเซีย แน่นอน ไม่ต้องใส่หรอกเนี่ย ใส่แค่ชุดก็พอแล้ว ใส่ทำไมหมวกมีหมวกอยู่แล้วนี่ มีหมวกอยู่แล้วอ่ะ กบหลุม เดี๋ยว ผมขอกบหลุมก่อน อย่าอย่าลงไปน่ะ ไม่ดีน่ะ อย่าลงไปน่ะ ทำไมกูเสือกตกวะ กูเสือกตกวะ วางไป วางไปคืน ไอ้เหี้ย creeper เร็วๆไอ้สัส <laughs> รู้ว่าเขาตกใจอะไรวะในคลิป ไอ้เหี้ย creeper กบหลุมก่อน กบหลุม เอ้าดินหมดแล้ว ไม่เป็นไร อู้มา มา เก็บเอาไว้เราจะเป็น คอกของอุดอุดของเรา สวัสดีอุดอุด โหลอุดอุด ขอสร้างกรงอุดก่อน และอุดอุดก็จะเป็นสัตว์ขี่ของเรา ตอบยาวๆอะ ยาวๆใหญ่ๆอะ น้ำมันหำอะ <laughs> หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีแล้วอ่ะ ให้ดูละ ผมมีที่ปิดกรง อันนี้เนี่ย แน่ได้แล้ว ขายอะไรพ่อค้า ขายอะไรวะ ต้องเอาข้าว อ๋อ อ๋อ เราต้องเอาข้าว เอาข้าวมาขายกับไอ้เหี้ยนี่ อ๋อ แล้วข้าวอยู่ไหนวะ ข้าวหมู่บ้านนี่ไม่ค่อยจะมีเว้ย มีแต่พวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย โคตรเหี้ยไปเลย นี่เหรอ นี่เหรอ ไม่น่าใช่อะ อันนี้แครอท เอาไว้รออุดอุด ไม่มีข้าวเลยอะ สวัสดีอุดอุดมานี่มานี่ตามเรามา ตามเรามา Follow me follow me follow me อ๋อ กูแดกเองเฉยเลย นะไวเนาะมึงเนี่ยพวกมึงไอ้เหี้ยโคตรไว ขออภัยในคำหยาบนะครับ เปิดกรงเปิดกรงเข้ามา Follow me follow me เอาอย่าเลยอย่าบัง นาว ไล่อูเฉยเลย กินไหม มันงอนกูแล้วเหรอ เออนี่มาแล้ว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  เอามือเลี้ยวอ่ะ นอนในกรงหมู นาว กูเป็นอะไรเนี่ย กูเป็นอะไร อุดอุดงอนกูเลย เดี๋ยวมามา นิ้วเข้ามา เข้ามา เข้ามา ปึ๊บ เฮ้ยอย่าออกอย่าออกอย่าอย่าออกอย่าออกไอ้สัตว์ ชั่วจริงๆเลยกู นอนตรงกรงหมูเลยแหละ <laughs> นอนตรงกรงหมู บ้านผมเพิ่ง ฝนหยุดตกนะครับผมก็เลยรีบมาลงนะครับ กินเนื้อดีกว่า กรงสัตว์พวกนี้เราจะเอามารวมกัน ไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรเป็นตัวอะไร สันระฆัง ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงเลย พอเปิดดังไหม หูแตกเลยอะท่านผู้ชมหูแตกเลยแหละ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันดังมากไฟฉายเครื่องเนี่ย <laughs> ผมซื้อมันเป็นรุ่น ไอเทล นะครับ โทรศัพท์ <laughs> สว่างโคตรๆเลย <laughs> สว่างโคตรๆ อ่ะฮะ เราจะทำแบบโรงนอนนะโรงนอนวิลเลจเจอร์เว้ย ผมจะเอามารวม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 กันนะ อุดอุดตัวดีอุด โอ้สองตัวนั่นได้สี่ตัวแล้วได้สี่ตัวแล้ว มา ตามพวกเรามา ตามมาแล้วคุณจะปลอดภัยเว้ย ไว้นะของกินอ่ะ มา ฟูมี่ฟูมี่ฟูมี่ ตามมา โคตรไวเลยว่ะ ตามมา ไหนดูซี่แรกอะไรเฮ้ย เขาแรกว่ะ เขาแรก อ่ะหมดตัวเลยกูหมดตัวเลย นี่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  ไม่เอาหรอกเหี้ย ไม่คุ้มเลยสัตว์ แดกของกูไปโคตรเยอะเลย ไม่คุ้มเลย โอ้ยเย็นยะเข้ามาเข้ามาเข้ามา ฟูมี่ฟูมี่ ฟูมี่ อย่าทะเลาะกันสิ เปิดให้ เข้ามา เข้ามา ทำตามปกติเลย เฮ้ยอย่าออกอย่าออกไอ้เหี้ย อืมออกเหรอไอ้สัตว์ โอ้ยตัวนี้ดันกันดีเฮ้ย เข้ามาทีละตัว ไปกูเปิดประตูให้โอ้อะไรวะชักช้าอ่ะ กูจะปิดประตูเย็ดไหมแล้วมันก็เสือกออกด้วยนะ อ่ะทำตัวตามสบายเลย เออปิดได้ละ ทุลากทุยากไอ้โคตรยากโคตรเย็นเลยว่ะ ไอ้เหี้ย ทุลักทุเลชิบหาย หุ้ย อะไรนี่ อู้ ไงข้าว ไม่ใช่ดิ ไม่ ก็นี่ข้าวเออนี่เออปลูกเลยนะมึงอ่ะ ปากปลูกเลยนะมึงอ่ะไอ้สัตว์ กูมาขโมยเฉย อันนี้น่าจะแก่หมดแล้วนี่ข้าวข้าว ข้าว อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่ อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยปลูกให้ ไปไกลๆดิมึง กูจะปลูกเองไอ้เหี้ย กูทำเป็นไอ้สัส กูทำเป็นแล้วกูปลูกให้ แล้วก็ปลูกให้เอง โอ้ย ดินหาย มาแล้วปลูกให้ไหม คนนี้แลกอะไรอ่ะ คนเนี้ย คนนี้แลกอะไรวะ เขาแลกอะไร อู้ อะไรนี่ มีแต่อะไรแปลกๆนี่ เราจะครับ ชุด ไม่ใช่ชุดเกราะดิ มันก็ไม่เชิงชุดเกราะ เราจะขี่ม้ากัน มันจะเป็นบางอาจารย์ละ <laughs> บางอาจารย์เขาไม่ขี่ม้า ลงนอน ลงนอน อ๋อ อู้นี่ทำได้เร็ว อ่านมา อ่านมา เอานี่มาก่อน เอานี่มาก่อน ครับมา แล้วก็ต้องล่าวัวต่อไป ล่าวัวยันได้มา อ๋อ ยังไง มาแล้ว จะออกนะมึงเนี่ย อุ้ย เวอร์ไปตีเฉยเลย สวัสดี เฮ้ย มันลักขึ้น มันลักขึ้น อ่ะ ใส่นี่ไปก่อน ยังไม่มี ยังไม่มีงบจะทำอ่านเลย ไม่ครับ ผมจะทำถึง อี พี ยี่สิบ นะครับ Minecraft อะ ม้าอยู่ไหนหมดละ ไม่ใช่ม้าสิ พวกแบบ วัว เออ วัว ไงเหมือง เหมืองนั่นน่ะ เหมืองอยู่นู่นครับ นั่นแหละ เราจะได้ลงเหมืองแล้ว อี พี สอง อี พี ห้านี่แหละ เดี๋ยวผมก็ลงเหมืองแล้ว ตามมา อีกแล้ว ล่อหมูอีกแล้ว เกิดไวยังวะ เกิดทีสองตัวเลยนะ นาวิโชคดีไง อู้ อะไรนี่ พ่อค้าจากอินเตอร์เดีย มาเยี่ยมหมู่บ้านเราเฉยเลย หมู่บ้านนี้สงบสุขกว่าหมู่บ้านพวกมึงอีก อีรุงตุงนังมากเลย ฮัลโหล ฮัลโหลไก่ นี่มีหมูเอาไง อยากได้เชือกว่ะ อยากได้เชือกอ่ะ เดี๋ยวค่อยฆ่ามัน เดี๋ยวค่อยฆ่ามันทีหลังเมื่อแลกของอะไรเสร็จอะ แลกของอะไรเสร็จฆ่าแม่งเลย เข้ามาเข้ามา follow me follow me follow me ปุ๊บแล้วเราก็จะปิด เอาอย่าบังประตูดิเฮ้ย อย่าบังประตูสิ เข้ามา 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 อู้มากันหมดคอกเลย <laughs> มากันหมดคอกเลย ดีมาก อันนี้เขาแลกของอะไรกัน เขาแลกของอะไรอีก เอา หืมดิ อือหือ อะไรนี่ ไม่คุ้มเลยอ่ะ ไม่คุ้มเลย มึงเอา มึงเอาไอ้เหี้ยนี่ เอาไอ้สัตว์ พ่อแม่งตีแม่งตีแม่งตีแม่งนะสัตว์ตีแม่ง อ่า เดี๋ยวมึงเจอกูสัตว์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยว เอ้าทำไมมันไม่วางวะ ไม่วางเออนี่วางวางละ มึงเจอกูเลยก่อน อือโอ้โหได้คุ้มมากเลย ได้คุ้มชิบหายเลย ขึ้นยังไง ถุยไม่โดนหรอกมึงอ่ะ ถุยไม่โดนหน่อยสัส จะฆ่า โอ้ยกูเผลอตกลงไปเฉยเลย ฆ่าบนบกดีกว่า ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว เดี๋ยว เฮีย เกมไอสัตว์ ไอ้เฮีย เกมเป็นเฮียอะไรเนี่ย มีบล็อกอะไรบ้างเนี่ย บล็อกแม่งเสือกไม่แตกไอ้เหี้ย เกิน บล็อกแม่งเสือกไม่แตก ฆ่าในน้ำแม่งเนี่ย เออ ตายหาซะ ไปเกิดใหม่ชาติหน้านะมึงอะ ชิบหายแล้ว ทุบหญ้าไม่แตกไอ้เหี้ย เออ ได้ได้ได้แล้ว อ่ะแล้วกูไปวางไว้ไหนนี่ เชี่ยอย่างช้าเลยว่ะ โอ้ยมึงอย่ามองกูสิ มึงมาช่วยกูบ้าง มาช่วยหมีพวกนี้หน่อย หมีพวกนี้ตกน้ำ หมีพวกนี้ตกน้ำเฉยเลย เอ้าชิบหายแล้ว บล็อกอะไรกูก็ไม่มี ยังมีแต่บล็อกไอ้เหี้ยนี่ มีบล็อกนี่ เอ้าไอ้เหี้ยชิบหาย วางไงนี่คือพลาดเลยใช่ไหม แค่กูวางนิดเดียวก็ไม่ได้เลย เอ้าไอ้เหี้ย อะไรวะ จะขึ้นบกไอ้เหี้ย ไม่คุ้มเลยสัตว์ เออ โอ้ยจะตายจะตาย เออไอ้เหี้ย หลุมดักควายสัตว์ พาร์ทนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ